คาร์เบนดาซิม ป้องกันโรคเชื้อรา ช่วงผักอายุแรกๆนะครับ ก็ใช้คาร์เบนดาซิมไปก่อนนะครับผม แล้วในผักกาดหอมเชื้อราก็จะไม่ได้มีเยอะมากนะครับ อีมาเมกตินนะครับ จัดการหนอนโบ้ หนอนตัวใหญ่ หนอนชอนใบ เพี้ย เร่งรากฟื้นฟูดินเมียหลวงจำเป็นมากสำหรับพืชนะครับ เอ่อ พืชขาดไม่ได้ แสงเหนือก็จะใส่แทบทุกรอบเลยนะครับ โลนันน้ำตาลทางด่วน ช่วยให้พืชโตทั้งวันทั้งคืน ถ้าโตพอแล้วก็หยุดใช้ได้นะครับ โลนัน โชปาสาหร่าย เร่งการแตกยอดแตกใบ ถ้าโตพอแล้วก็หยุดใช้ได้นะครับ โฟว่าแคลเซียมโบรอนเกรดพรีเมียม พืชขาดไม่ได้เลยนะครับ แคลเซียมโบรอน ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลนาข้าวหรือผักนะครับ ขาดไม่ได้แคลเซียมโบรอนกับเมียหลวงสองตัวที่ขาดไม่ได้ครับ ตัวนี้เป็นทำให้ใบใหญ่ต้นใหญ่นะครับ ช่วยให้ขยายต้นขยายใบนะครับ ตัวนี้ อ่ะ ตามมาดูตามมาดู นี่นี่ ก็ความสวยพอประมาณนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ หวัดดีครับ